คันเมียเว้าหยังให้เสียกูมึงเข้าใจบ่กูเนี่ยว่าแม่นแม่มึง แม่มึงเลี้ยงมึงหอดมือใหญ่เท่านั้นเด้ พี่ที่ผู้เลี้ยงมึงหอดมือตายบักขี้ขา
การอวยที่ดีที่สุดในโลกคืออวยคมนะลูก จงหาคมที่น่าอวยให้เจอ แล้วชีวิตจะสุขสบาย
กรุงโซโยชิ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ตอนนี้นะคะห้ากสิมาออกกำลังกายห้ากสิได้มีหุ่นที่สวยและเซ็กซี่คือกลุ่มโซโยชิมาพี่น้องเริ่มแรกนะคะท่าแรกที่เฮ็ดมือนี้ห้ากระตังมายึดพื้นแบบราชินีที่สวยค่ะ เริ่มแรกเราต้องมีที่ยึดจับนะคะ แบบนี้ค่ะวางลงไปเลยค่ะทำแบบนี้นะคะอ่ะเริ่มเลยค่ะ เอาไหมเบิ่งนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมาทำกันแบบนี้ค่ะ อ่ะพอแล้วค่ะ อันนี้เป็นท่าแรกประจำวันนะคะ เรามาลุ้นกันต่อในวันหน้าค่ะ ว่ากรุงโซโยชิจะพาเพื่อนๆนะคะ ออกกำลังกายในท่าอะไร ไปแล้วค่ะ
เราบอกคือเจหง เราคือเจกอ ผู้ใดเป็นผู้ใดผู้ใดเป็นผู้เสีย
เฮ็ดหยังละหญิง
เอาเพขายไม่ยังดูแท้
จักบาทเนี่ย
ห้าบาท
เนี่ยบ่หาบาท
แมน
คือได้น้อยแต่หญิง
กระสบ้าถ้าควรขนาดเยงกระจะให้ไส้ซ้ำพี่บอก อาสั้นเนี่ยให้ไส้ซ้ำพี่บอกนี่มาห้าบาท มันก็ตามยุคตามสมัยมาละเยงกระจะซ้ำพี่บอกห้าบาทอะนะโอ้ยส่วนขวาได้นี่หูจักบ่ขวาไปแล้วแค่ได้เก่าฟรีเก่าแฝด หูจักบ่นี่มันแฝดแฝดแฝดฟรีหมดแล้วไม่เป็นไรได้ไงได้นี่โอ้ยเสียซ้ำพี่บอกห้าบาทมา แค่นั้นนะครับเป็นยังน่ะ
ร้านตัดผมนั่นบ่จ้า
แมนเป็นสร้างแต่ผมนั่นบอก
แม่จ้าเขาเป็นเอเย่นต์และถูกตำรวจรวบ
แม่มันเนี่ยกูเป็นลูกค้ามันต้องโดนกูบอกโหแล้วมันเป็นร้านตัดผมพอม
เอาคือว่าจังสั่นถ้าบ่รู้ว่าเป็นร้านตัดผม และเป็นลูกค้าอิหยังเพิ่นสั่นจ้า
มึงบอกบักกล้วยเอ้ยย่านกูเด้มแข็งหลายกว่าเทถีบบักสันดานมึงกับย่านมูได้ลื่นนะเออมึงจะได้ดิเพชรหยัง โอ้แกเจ้าของหน่อยบักนี่ ไม่ตัวมันหลุดบัตรบอก
พอแล้วจะมาหลุดจังไดบ่ทันได้หอนยามหลุด
เอา
เอามาหลุดแล้วดิ
อันนั้นเดือนก่อนอันนี้เดือนไม่จ้าไม่ตู้นี่วันที่หนึ่งแล้วเขาหลุดแบบเขามาหลุดหมดแล้ว
แม่นั่งสั่นบอกว่า
มีถังแก๊สขาย มีถังแก๊สขายนะจ้า มีถังแก๊สเปลี่ยนขาย มีถังแก๊สเปลี่ยนขาย มีถังแก๊สเปลี่ยนขายด้วยจ้า มีถังแก๊ส มีถังแก๊ส มีถังแก๊สเปลี่ยนให้ด้วยจ้า
โอ้ไปเสียน้าผู้สาวคนสวย โอ้ยหัวกับบ่หวีตีนกับบ่ใส่เกือบ
มาจะมาแซง มาได้รอมาได้สูง มาได้ขาวมาได้เป็นตายาวมาได้เป็นตาใหญ่ มาบาดมาจะมาแซง